ตัวนี้แรงจริงตรงปกพี่น้องครับพี่น้องผู้ใดที่ว่าตามหาเครื่องสูบน้ำท่อเข้าออก1นิ้วตัวเล็กกะทัดรัดนะครับเป็นเครื่อง2จังหวะเติมน้ำมันเบนซินผสม2ที่มาเอาตัวนี้ไปใส่งานกันพี่น้องครับตัวนี้ราคา1,000 กว่าบาทพี่น้องครับจัดส่งฟรีในตัวเลือกจะมีสายพานแถมไปพร้อมนะครับ10 เมตร 20 เมตรตัวนี้สามารถสูบน้ำขึ้นจากบ่อจากสระได้เลยครับส่งน้ำออกไปรดน้ำสวนพริกสวนแตงสวนมันนะครับได้20 เมตร 30 เมตรได้สบายๆนะครับผมสินค้าตรงปกนะครับผมคัดมาให้แล้วสินค้าส่งตรงจากแบรนด์นะครับขายดีมากๆเลยนะครับมันเป็นตัวเล็กกระทัดที่ว่าเขาพกพาสะดวกครับสามารถลดมาเป็นท่อ6หุ่นนะครับได้นะครับผมก็ลดมาเป็นท่อหุ่นสูบน้ำขึ้นจากบ่อจากสระได้สบายเลยเวลาพี่น้องจะสูบน้ำก็เติมน้ำกรอกน้ำให้เต็มช่องกรอกน้ำก้อนนะครับมันเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับที่ว่าต้องกรอกน้ำให้เต็มนะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับผม โคตรแรงอ่ะพี่น้อง หากพี่น้องสนใจแนะนำเลยนะครับผมจิ้มที่ตะกร้างครับ